เริ่มการแข่งขันในครึ่งหลังครับ BSRU เป็นฝ่ายคิกออฟครับ เตะมาแล้วครับ ยังไงครับ บอลอยู่ข้างเท้าครับ หุ่นนิ่งครับหุ่นนิ่ง หุ่นนิ่งครับหุ่นนิ่ง ยังไงครับ
BSRUT จะทำประตูไปได้หรือไม่ครับ
โอ้โห เข้าไปแล้วครับ
ไปแล้วนะครับ สำหรับลูกแรกของครึ่งหลังนะครับ
ตอนนี้ BSIUT ครับไล่มาแล้วครับ ผู้รักษาประตูนี่เจ็บบ่อยครับ หนุมาน แต่ว่าจะมีเวลาแก้ตัวหรือเปล่าครับทีมหนุมานเมื่อกี้ขอเวลานอกไปแล้วครับ โอ้โหเลี้ยงไปก่อนครับเลี้ยงหลบครับ แหมเข้าทิศทางนี้นี่ผมละกลัวจริงครับกลัวตัวเองจริงครับ เคลียร์ทิ้งก่อนนะครับ ยังไม่ออกครับบอลยังไม่ออก
รับเขาเน้นเกมรับ
หุ่นยนต์ของทั้งสองทีมนี่ไม่เจอลูกบอลครับ เจอไหมครับเจอแล้วครับ
เขาแชทกับแฟนเขา
หนุมาน FC ครับเจอลูกบอลแล้วนะครับ หันหาโกครับตอนนี้หันหาโกแล้วครับ เจ็ดแล้วกันครับ
ทำไมไม่ออก ส่งให้เพื่อน ส่งให้เพื่อน
จะส่งให้เพื่อนหรือเปล่าครับโอ้โหส่งให้เพื่อนมายิงหรือเปล่าครับ ต้องวิ่งอ้อมหลังทีม BSRUT ไปนะครับ แล้วหมุนหรือเปล่าครับหมุนหาโกหรือยิงเลยยิงเลยครับเข้าไปแล้วครับโอ้โห6-3ครับ ผู้รักษาประตูจะลงได้หรือเปล่าครับ เสร็จแล้วครับหุ่นยนต์นิ่งครับหุ่นยนต์ต้องนิ่ง รอสัญญาณจากกรรมการนะครับ หุ่นยนต์เริ่มแล้วครับ BSUT ครับต้องการลูกตีเตื้นขึ้นมานะครับ ต้องดูว่าใครเดินเร็วกว่ากันครับใครเดินเร็วกว่ากันครับ หนุมานต้องหมุนตัวนะครับ ต้องหมุนนะครับ บอลหลุดไปแล้วครับเอา โอ้ล้มเบ้าไปแล้วครับ เกี่ยวหรือเปล่าครับโอ้โห เกี่ยวครับเกี่ยวครับ ชิ้นส่วนหลุดหรือเปล่าครับ เตะหรือเปล่าครับเตะหรือเปล่าครับเตะออกไปครับโอ้โห
บราโว
มีหนุมาน FC ส่งผู้เล่นหมายเลข2เดินลงมาที่สนามแล้วนะครับ
ไม่รู้จะพูดคำแรกยังไงอ่ะ
เจอบอลหรือเปล่าครับเจอบอลนะครับกำลังจ้ำครับ
ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
หนุมานเฉยๆนะครับไม่มี FC ครับฝ่ายกระซิบแจ้งมาครับ หุ่นยนต์นี่มีความสูงนี่คล้ายๆกันนะครับเท่าๆกัน แต่จังหวะการเดินนี่ BSRU ดูสวยงามกว่านะครับ ตอนนี้ครับหนุมานครับ หมุนบอล หมุนเพื่อหาโกบอลหลุดครับ เวลาเหลืออีก6 นาทีครับกับอีก3ลูกสำหรับทีม BSRU ที่ต้องการนะครับเพื่อยันเสมอครับ
เอาไงดีใส่หัว
ที่หนุมานนะครับหมุนเจอบอลแล้วครับเจอโกแล้วครับ
ไหว
เข้าเท้าขวาครับ
หมดเลย
เท้าขวาหรือเท้าซ้ายครับ
ยิง ส่งให้เพื่อน
เหมือนส่งไปให้เขายิงหรือเปล่าครับ ต้องดูว่าจะทันหรือเปล่าครับ มาบังทันครับมาบังทันครับมาบังทัน ตัวเล็กเตะไปครับโอ้โหปั๊มบอลลูกนี้หนุมานได้เปรียบครับ หนุมานลุกขึ้นมาเล่นต่อเนื่องได้หรือเปล่าครับต้องดูครับ โอกาสโล่งๆครับ วิ่งไปเล่นต่อได้ครับ
การไม่ชนพูดเหมือนคุยกันได้
เข้าบอลแล้วครับ
หมด
ต้องเหลือหมุนหาโกครับอยู่เท้าไหนครับ ยิงไปแล้วครับยิงไปแล้วก็เข้าไหมเข้าไปแล้วเข้าโอ้โห เจ็บแล้วนะครับเจ็บ3แล้วครับ เสร็จแล้วครับหุ่นยนต์ไม่นิ่งครับยังไงครับ เสร็จแล้วหุ่นยนต์ไม่นิ่งครับ หุ่นยนต์ครับตอนนี้เป็นของทีม BLUT เป็นฝ่ายคิกออฟครับ ส่งมาแล้วครับยังไงครับแหมถ้ามันเหมือนย้อนดูเมื่อกี้นะครับ จะเคลียร์หรือจะมองเฉยๆเหมือนลอยให้เขายิงยังไงไม่รู้นะครับ โตก็มองวิวอยู่นะครับไม่มองบอลนะ เอาแล้วครับ
มันเป็นขยะอวกาศ
อย่างครับมองโกก่อนครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งยิงทิ้งครับอย่าเพิ่งยิงทิ้งครับโอ้โหยิงทิ้งไปซะงั้นครับ เอาแล้วครับ โด่งๆเป็นของหมายเลข2ครับ จากทีม Hanuman FC เป็น Hanuman นี่หุ่นยนต์จะ มีแถบผ้าสีฟ้าแปะอยู่ที่ตัวหุ่นยนต์นะครับ เมา ล้มแล้วครับจะลุกขึ้นมาเล่นต่อได้หรือเปล่าครับ ตอนนี้นี่บอลอยู่กลางสนามนี่ต้องลุ้นว่าหุ่นยนต์ตัวไหนนี่จะเข้าได้ก่อนกันนะครับ ตอนนี้รู้สึกจะขาดซ้อมนะครับขาอ่อนแรงนะครับ ยังไงครับ BSRU จะยิงได้หรือเปล่าเตะออกมาแล้วครับ
ล้มบอกว่าไม่ล้ม เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
BSRUT ครับเป็นจังหวะของการเล่นบอลต่อเนื่องครับโกมองเห็นครับอย่างนี้เห็นได้เห็นลูกเซฟแน่นอนครับ เซฟไหมชิวๆครับมองบอลครับมองบอลครับไม่เคลียร์แล้ว ยังไงครับ อ๋อกรรมการกระซิบบอกมาว่านอกกรอบครับไม่เซฟครับปล่อยให้เขาเล่นไปครับ เอาอะไรครับนี่โอ้โห เหลือเวลาการแข่งขันอีกประมาณสัก3 นาทีครับอีก
ชนโต
4 ลูกครับที่ BSRU 3ต้องยิงให้ได้ แหมเข้าข้างหลังกรรมการเป่าฟาวล์หรือเปล่าครับ ฟาดไปครับใช้มือครับกรรมการครับเหลืองไหมครับเหลืองไหม บังบอลหรือเปล่าครับบังบอลหรือเปล่าเอาเตะทิ้งให้ไปแล้วครับ
พี่ก้าหมายเลข2ครับ
โอกาสเป็นของทีม หนุมานนะครับ บอลถูกเลื่อนมาในฝั่งของทีม BSRUT หนุมานนี่จะยิงไกลได้หรือเปล่าครับ ถ้าเป็นทีมจากต่างประเทศนี่ระยะอย่างนี้นี่มียิงเข้าไปแล้วหลายทีมนะครับ
ไปไหน
เหมือนจะค้างครับเหมือนจะค้าง เดินไปหากล้องซะงั้นครับ
เจอกล้องอยากถ่ายรูป อยากถ่ายรูป
บอลโล่งๆครับเอา ไม่ผิดฝั่งนะไม่ผิดฝั่งนะ
ดีมาก
แม่ กองเชียร์นี่ เสียวๆครับเสียวสันหลังครับ อันนี้ก็วนสัก2 รอบก่อนหรือ3 รอบดีครับ
ปิดบอล
แม่หมุนโชว์หมุนโชว์บังบอลครับบังบอล เล่นอย่างกับฟุตซอลนะครับ หมุนไม่เจอโกครับไม่เจอโกครับยังไงครับ แม่ อันนี้3 รอบแล้วนะครับไปต่อครับ
คนฟังอยู่
นี่เหลือเวลาตั้ง1 นาทีอ๋อนี่ลุงพงษ์ครับถ่วงเวลา เตะแล้วเขาเตะไปแล้ว เหมือนส่งมาให้เขายิงยังไงไม่รู้นะครับ BSRU 3นี่รอมาแล้วครับ ยังไงครับ ถ้าโอกาสของทีม BSRU 3นี่ลงได้เลยนี่เป็นโอกาสทองในการทำประตูตีตื้นเลยนะครับ เหลือเวลาอีก1 นาทีครับ ตอนนี้ต้องบอกว่า Hanuman นี่เช็คอินสำหรับการไป World Cup 2014 แล้วนะครับ บังทันหรือเปล่าบังทันหรือเปล่าบังทันหรือเปล่า เตะขานะครับกรรมการไม่เป่าฟาวล์เลยครับ
เล่นบอลครับเล่นบอล7 นาที
เอาแล้วครับ โกทีมหนุมานเป็นอะไรครับมองเสาโกเล่นแล้วครับ แหมยังไงครับ นี่เป็นการเดาทางนะครับ ลูกนี้เสียบเสาหรือเปล่าเสียบเสาหรือเปล่าเสียบเสาหรือเปล่าโอ้โห ออกข้างไปครับ เหลือเวลาอีก10 วินาทีครับ งานนี้ไม่น่าพลาดสำหรับทีมหนุมานนะครับ สำหรับการเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่ง World Cup ที่ประเทศบราซิล ต้องบอกว่าทีมจากพระจอมเกล้าธนบุรีนี้อาจจะคว้าแชมป์เป็นปีที่4ติดต่อกันนะครับ ยังไงครับจะเพิ่มสกอร์ได้หรือเปล่า หรือว่าเห็นเขายิงเยอะแล้วยิงเข้าโกตัวเองไปเลย
หมดเวลาแล้ว ถ่วงเวลา ไม่หมดเวลาแล้ว
เตะไปแล้วครับ หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โห ทีมหนุมานนะครับจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เป็นแชมป์ประเทศไทยนะครับ ก็ขอเชิญทุกทีมนะครับที่ เข้าร่วมการแข่งขันนะครับนำหุ่นยนต์มาถ่ายรูปที่สนามแข่งขันจริงด้วยนะครับ